สวัสดีค่ะ ในการคุยเจาะลึกกันวันนี้ เราจะมาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ อ้างอิงจากเอกสารไม่มีชื่อ ที่มีคนส่งเข้ามาเป็นเหมือนบทสนทนาให้คำปรึกษาค่ะ ระหว่างพี่จักรกับน้องคนหนึ่งที่กำลังรับมือกับคนในชีวิตพร้อมกันถึง 5 คนเลย ที่เรียกว่ามีโลก 5 ใบอะค่ะ
ครับ สถานการณ์แบบเนี้ย มันชวนให้คิดเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบจัดการเวลายังไง แต่ว่ามันลึกลงไปถึงความรู้สึกผิดชอบ ความคาดหวัง แล้วก็ความหมายของคำว่าผูกพันในมุมของแต่ละคนด้วย ซึ่งคำแนะนำของพี่จักรในเอกสารนี้ ก็สะท้อนมุมมองเรื่องความรับผิดชอบได้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องมุมมองความรับผิดชอบที่คุณพูดถึงนี้ก็น่าสนใจนะคะ ในเอกสารก็เหมือนจะเจาะไปที่คำเตือนแรกของพี่จักรเลยใช่ไหมคะ ว่าการมีโลกหลายใบแบบนี้เนี่ย สังคมอาจจะไม่ค่อยยอมรับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันของคนที่เกี่ยวข้องเอง
ถูกต้องครับพี่จักร ใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากนะ คือคนหนึงอาจจะกำลังมองหาบ้านที่แบบอบอุ่นมั่นคง อยากจะปักหลักจริง ๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองความสัมพันธ์นั้นเป็นแค่ห้องพักรายวัน
อือหือ ห้องพักรายวัน
ครับ คือแวะมาแล้วก็ผ่านไป ซึ่งไอความแตกต่างในการรับรู้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาเลย ความเจ็บปวดมาเริ่มตรงนี้
การมองเห็นแค่ห้องพักรายวันทั้งที่อีกฝ่ายมองเป็นบ้านแล้ว โอ้โห มันก็นำไปสู่สิ่งที่พี่จักรเรียกว่าลวงโดยสมัครใจได้เลยสิคะแบบนี้ คือถึงแม้จะไม่ได้เจตนาหลอกกันตั้งแต่แรก แต่การกระทำมันเหมือนส่งสัญญาณความหวังผิดๆออกไป
ใช่ครับ ซึ่งมันอันตรายตรงนี้แหละครับ เพราะมันคือการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือเปล่าก็ตาม แต่ผลลัพธ์คือการสร้างความเข้าใจผิดทำให้อีกฝ่ายวาดฝันไปไกลเลย ทั้งที่ความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลย มันก็เชื่อมโยงกับที่พี่จักรมองว่า การทำแบบนี้มันไม่ต่างจากการเล่นกับความรู้สึกคน เหมือนเป็นของเล่นไม่มีวิญญาณนะครับ
หูคำว่าของเล่นไม่มีวิญญาณนี่ แรงเหมือนกันนะคะ ฟังแล้วรู้สึกเลยมันสะท้อนถึงการไม่ให้เกียรติความรู้สึกที่มันเปราะบางของคนอื่นจริง ๆ แล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆคำขอโทษง่าย ๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะความรู้สึกที่เสียไป ความไว้วางใจที่มันพังไปแล้วมันซ่อมยากมาก คำขอโทษอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ไม่ใช่ยาทิพย์ที่จะรักษาทุกอย่างได้ พี่จักรเลยเน้นย้ำต่อไปอีกว่าไอ้ความรักที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีคนเข้ามาในชีวิตเยอะแค่ไหน
อ๋อ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมจะดูแลหัวใจใครสักคนจริง ๆ ไปจนสุดทางได้แค่ไหน
อันเนี้ยน่าสนใจมากค่ะ มันเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องปริมาณไปที่คุณภาพกับความมุ่งมั่นเลย
ถูกต้องครับ เป็นการเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบในระยะยาว ไม่ใช่แค่ความตื่นเต้นแบบชั่ววูบ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกมุมที่พี่จักรชวนให้คิดนะครับ คือเรื่องการเอาใจเขามาใส่ใจเรา โดยเฉพาะในมุมของ ครอบครัว
อ้อประเด็นที่ให้ลองนึกถึงใจพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายใช่ไหมคะ ว่าถ้าลูกตัวเองต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้บ้าง จะรู้สึกยังไง คงไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งในหลาย ๆ ตัวเลือกที่แบบถูกเวียนมาเจอ
ครับผม ซึ่งการดึงมุมมองของครอบครัวเข้ามาก็เพื่อจะตอกย้ำแก่นคิดสำคัญของคำแนะนำทั้งหมดนี้นะครับ ว่าความรักความรู้สึกของคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย หัวใจคนเรามันบอบบางนะ แล้วก็ไม่มีอะไหล่ด้วย การตัดสินใจของเรามันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกว่าที่เราคิดเยอะครับ ทั้งต่อความรู้สึก ความไว้วางใจของคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง แล้วก็อาจจะรวมถึงคนรอบข้างของพวกเขาด้วย
สรุปแล้วคำแนะนำจากเอกสารนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยนะคะว่า การกระทำในความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ที่เรากับคนที่เราคบอยู่เท่านั้น แต่มันเชื่อมโยงไปถึงความคาดหวัง ความเชื่อใจ แล้วก็ความรู้สึกของคนอื่นอีกมากมายเลย
ถามสำคัญให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับว่าจากมุมมองที่พี่จักรนำเสนอเนี่ยเส้นแบ่งจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน ระหว่างการแค่ลองคุยดูเพื่อเรียนรู้ใครสักคน กับการที่เราเริ่มสร้างความผูกพันแล้วก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายไปแล้ว การที่เราคำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ยควรจะเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจเรื่องส่วนตัวของเรามากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้คง ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัวหรอกครับ แต่เป็นโจทย์ที่ชวนให้ทบทวนคุณค่าที่เรายึดถือในเรื่องความสัมพันธ์ได้ดีทีเดียวครับ